สวัสดีครับผมนายข้างหลังผมคือ Audi A ห้า Coupe ที่ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ สองหมื่นสามพันห้าร้อย ครับ เป็นรถคูเป้ยุโรปที่ถูกที่สุดครับ สองจุดเจ็ดเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นแถมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ด ปี เดือนละแค่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย มาพร้อมสีแดงใหม่ตกแต่ง S-Line สีดำ พร้อมกันชนหน้าและเซ็นเซอร์รอบคัน ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี เป็น Full แอล อี ดี และหลบหลีกแหวกรถคันข้างหน้าได้ ล้อใหม่ขนาด สิบเก้า นิ้วเล่นสี two-tone ห้า ก้านคู่ สวยงามขึ้นเยอะ พร้อมตกแต่งกระจกมองข้างดำ ขอบกระจกก็สีดำแถมประตูเนี่ยเป็น frameless รหัส สี่สิบ ขับหน้ากันชนสีดำเซ็นเซอร์รอบคัน และกล้องมองหลังก็มีมาให้ ฝาท้ายไม่ไฟฟ้าแต่สามารถเตะเปิดแบบนี้ได้ ภายในกว้างขวางพวงมาลัยสปอร์ตขอบตัดมี Paddle Shift มาให้หน้าจอ Full Digital Apple CarPlay แบบเสียบสายและแอร์แยก สาม โซนเลย แถมวัสดุดูดีงานประกอบนำเข้ายุโรปทั้งคันรวมถึงเบาะหนังนั่งสบาย ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ถึง เจ็ด ปี เดือนละ สองหมื่นสามพันห้าร้อย นำเข้าทั้งคันช่วงล่างโคตรดีแถมขับสนุกมาก